สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็รายการพูดไปเรื่อย EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็พูดไปเรื่อยวันนี้เรามาทักทายกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปจากช่อง YouTube เป็นเดือนเลยนะฮะ ก็ไม่ได้ลงคลิปเลย ก็หลายๆคนก็อาจจะคิดถึงนะการรีวิวโมเดลนะครับดราก้อนบอลการพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ร้านขายของโมเดลก็ไม่ได้ไปเลยตรงวันนี้ก็บอกคำเดียวว่าไม่ได้ทำคลิปเลย ตอนนี้ผมก็ไปทำงานทางด้านเบื้องหลังนะครับผมเป็นอยู่เบื้องหลังแทนได้เงินดีกว่า แต่เบื้องหน้าก็ยังทำอยู่นะครับ ช่อง YouTube ก็ยังทำอยู่ แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแนวกันมากขึ้นนะฮะก็คืออาจจะทำอย่างอื่นที่เราอยากจะทำอยู่นะครับ คือนอกเหนือจากการรีวิวโมเดลนะครับ ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์อื่น ๆ ที่เราคิดว่าเราอยากจะลองทำเก็บเอาไว้ดูนะฮะเราเคยไปตรงนี้มา เราเคยไปสถานที่ตรงนี้มานะฮะเก็บเอาไว้ว่าเป็นความทรงจำตอนนี้ก็บอกเลยว่าน้ำหนักลงไปประมาณ 4 กิโลทำงานกลางคืนเยอะซะส่วนใหญ่ออกเดินทางเยอะช่วงนี้ออกเดินทางบ่อยนะครับเดินทางไปต่างจังหวัดเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เดินทางออกนอกสถานที่เยอะก็มีการออกไปถ่ายงานข้างนอก แต่ไม่ใช่ของช่องตัวเองนะ ก็คือเหมือนไปทำรับงานจ็อบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เรามีรายได้เข้ามา มันก็ทำให้เราชะงักในการทำคอนเทนต์ในช่องตัวเองลงเยอะอยู่พอสมควร ก็พยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่เป็นงานด้านนี้มากขึ้นนะครับหนึ่งคือเพื่อประสบการณ์ของเราด้วย เราก็ไปศึกษาประสบการณ์ต่างๆ จากทางช่องอื่น ทีมงานที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้ว เราก็เป็นแค่มดตัวเล็กไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เราจะได้เป็นมดตัวโตๆนะครับผมไม่ค่อยเก่งเหมือนเมื่อก่อนเลย มันติดๆขัดๆหมดเลย มันเขินอายกล้องไปหมดเลยเหมือนเริ่มใหม่ไงไม่รู้นะ ก็คือเรายังอยากว่าอยากจะกลับมาทำให้มันเต็มที่นะ แต่เวลามันไม่มีจริงๆนะฮะคือหนึ่งเรารับงานตัดต่อด้วยนะ เราก็ตัดต่อให้กับทางช่องอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันหลายอย่างหลายด้านไม่ทันจริงๆ <laughs> ช่องตัวเองก็ต้องคิดอีกว่าเอ๊ะทำอะไรดีว่าเราจะทำอะไรดีนะรีวิวโมเดลตอนนี้โมเดลมันก็เริ่มซาแล้วนะพวกดราก้อนบอลอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบเบาลงนะสำหรับคนที่เขาเคยสะสมอะไรเงี้ยก็ห่างหายกันไปเยอะสมควร เอามาขายกันก็มีนะฮะเยอะขายราคาตกไปเพียบเลย เดี๋ยวนี้เขาไปเล่นพวกอะไร art toy เหรอพวก art toy พวกกล่องสุ่มอะไรพวกนี้นะคือมันได้ความนิยมมากกว่า ผมเคยไปเดินสะพานเหล็กเมื่อเดือนที่แล้ว จากร้านที่ขายโมเดลที่มันมีพวกโมเดล figure ดราก้อนบอลโมเดลวันพีซอะไรเงี้ยที่ขายแบบเยอะๆดีๆนะเดี๋ยวนี้เริ่มน้อยลงแล้วเอากล่องสุ่มมาตั้งเต็มเลยนะฮะแล้วคนเข้าไปมุงซื้อกันเต็มเลย art toy กล่องสุ่มพวกเนี้ยโอ้โหเออว่ะเรายังไม่ได้เข้าไปศึกษาทางด้านพวกนี้นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืองานยังไงต้องพูดยังไงเกี่ยวกับมันว่ามันคือมีที่มาที่ไปยังไงนะยังไม่ได้ไปศึกษาเลยก็เลยไม่รู้ แต่เห็นคนนิยมเยอะมาก คือไปเดินแล้วแบบเห็นคนที่มีอายุเยอะๆอ่ะพวกอาม่ามากัน 3-4 คนอ่ะไปเลือกซื้อของกล่องสุ่มอ่ะน่ารักมากนะฮะคือผมไปถ่ายมาแต่ว่ามันติดหน้าคนเยอะไปหน่อยนึงผมก็เลยไม่กล้าลงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎของทางด้าน YouTube ว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช่ไหมห้ามไปถ่ายติดหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเขามาเห็นแล้วอาจจะมาฟ้องเราได้ ถ้าเราไม่ได้อนุญาตก็เลยไม่กล้าลงเทปนั้นก็เลยแบบว่าโอ้โหเสียไปเลย ก็คือยังอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันดีนะฮะก็ยังไม่ได้ตัดนะครับดูแล้วแบบโอ้โห คนเยอะมากก็หน้าคนติดเต็มเลยอ่ะกล้องก็ไปถ่ายอ่ะแวะมาทักทายกันนะครับก็คือไม่ได้ลงคลิปเลยอยากจะพูดคุยกันหน่อยนะครับบางทีเราโพสต์ลงในหน้าเฟซบ้างแต่บางคนไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้มีเฟซผมไงก็เอามาลงใน YouTube เอามาพูดเอามาทำเป็นคลิปให้ดูกันว่าช่วงนี้มันหายไปไหนก็คือพยายามจะกลับมา3รอบแล้วเนี่ยกลับมามั่งหายไปมั่งกลับมามั่งหายไปมั่งก็เพราะว่าหนึ่งก็คือเราต้องไปทำเบื้องหลังนะเบื้องหลังซะส่วนใหญ่ได้เงินเร็วดี <laughs> นะครับทางเบื้องหน้านี่คือเรายังไม่เจอจุดที่แบบว่าชีวิตเปลี่ยนไงถ้าเราเจอจุดที่มันชีวิตเปลี่ยนปุ๊บใช่ป่ะทำคอนเทนต์แบบว่าทำแล้วคนดูเยอะๆได้มีเงินเข้ามาไอ้อย่างเงี้ยมันน่าทำตลอดไงแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่เจอจุดตรงนั้นนะครับก็อยากจะมาพูดคุยกันประมาณนี้นะฮะฝากเพื่อนๆที่ยังคอยติดตามชมคลิปอยู่ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับจะลงเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะแต่ก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำแบบไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้ทิ้งพวกรีวิวโมเดลหรือว่ารีวิวของอะไรพวกนี้ยังคิดทำอยู่นะฮะเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็ไม่มีการทิ้งแน่นอนนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะครับรอติดตามไปนะครับว่าฝากกดติดตามกันไปก่อนนะใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้เอ้ยมันพูดอะไรวะลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนนะฮะคือมีอยู่ประมาณ700กว่าคลิปแล้วนะครับลองไปดูก่อนนะก็อยากให้มันถึง 10,000 สักทีนึงมันไม่ถึงเพราะอะไรเพราะเราไม่ลงคลิปมันจะไปถึงได้ยังไงจริงไหมฮะก็ช่องมันไม่ได้มีการรันไม่มีการดันให้อยู่แล้วนะครับเพราะไม่มีผลงานเลยช่วงนี้ <laughs> นะครับก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเรื่อยๆไม่รู้จะมาตอนไหนก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ารอจัดการชีวิตตัวเองด้วยนะฮะให้มันดีก่อนแล้วเราค่อยมาเจอกันแบบเต็มพิกัดนะครับเราจะต้องกลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับไปบ๊ายบาย